RCC SIAM ถั่งเช่า ราชาสมุนไพรถูกใช้ในตำรับแพทย์แผนจีนมานานนับพันปี เสริมสร้างภูมิต้านทานโรค เพิ่มสมรรถภาพทางร่างกาย ถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตเป็นสายพันธุ์ที่มีศักยภาพมากที่สุด จากงานวิจัยมากมายทั่วโลกกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา เพื่อเปิดเผยความลับจากธรรมชาติของถั่งเช่า นักวิทยาศาสตร์พบว่าถั่งเช่ามีอินทรีย์สารสำคัญกว่า หก ชนิด ที่มีประโยชน์ทางการแพทย์ จากประโยชน์ที่มากมายของถั่งเช่าจึงเป็นเหตุที่ถูกนำมาใช้มากที่สุด RCC SIAM มุ่งมั่นสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ เก้าพันเอ็ด แห่งเดียวในประเทศไทย RCC SIAM ถั่งเช่าสีขาว ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับภาครัฐ เพื่อร่วมพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในนามของคนไทย RCC SIAM ถั่งเช่าสีขาว หนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยสายพันธุ์ที่ถูกค้นพบและจดสิทธิบัตรหนึ่งเดียวในโลก